ນີ້ເຮົາກໍຊິມາຂຶ້ນທາງດ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງ. เบิ่งทางด่วนเพิ่นโคตรใหญ่เลยพี่น้อง เว้าง่ายๆเลย จักสิแม่นจักช่องเนาะ โอ้โห ป๊าบโห เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้เว้าขี้ตั๋วเด้นี่ อีหลีเลยนี่พี่น้องเอ้ย โห ยาว ป๊าด จน 14 15 16 25 ช่อง กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องทุกคน มื้อนี้พบพ้อกับบ่าวสมหมายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องถนนหรือว่าสกายวอล์กเนาะพี่น้อง ป๊าบ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อันนี้คือถนนเส้นหยังอันนี้พี่ ถามแหน่ ผมบ่รู้
รัตนทิเบศร
อ๋อ ถนนรัตนทิเบศรแม่นบ่ อ๋อ โอ้โห อยู่ข้างบนเนี่ยจะเป็นรางรถไฟเนาะพี่น้องเนาะ BTS เนาะ เส้นนี้ โอ้ย บ้านเพิ่นพี่น้องเอ้ย นี่ อยากให้เบิ่งนี่แหม นี่เพิ่นเฮ็ดอีสังกะเดียกกะด้ออีหลีพี่น้องเอ้ย สุดยอดอลังการอีหลีนี่ เบิ่งสะพานลอยลงจาก BTS เนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าลงจากสถานีรถไฟ ข้ามถนนไปฝั่งนั้นเนาะพี่น้อง อันที่ว่าเป็นตั้งอยู่นี่คือลิฟต์เนาะพี่น้องเนาะ ลิฟต์เนาะ เพิ่นใช้ลิฟต์ แล้วก็มีบันไดเลื่อนพร้อมเด้พี่น้องเนาะ ความสะดวกสบายเนาะ บ่อยากให้แบบว่าเดินขึ้นบันไดให้เมื่อย คืออยากให้แบบว่ายืนอยู่ซื่อๆ แล้วก็ไหลขึ้นไปเนาะ โอ้โห อลังการอีหลีประเทศไทยเพิ่นนี่เนาะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เบิ่งๆ นี่พี่น้อง เบิ่งล้อมันเด้อพี่น้องเอ้ย ล้ออยู่ข้างล่างเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ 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 โอ้ พี่น้อง นี่ แต่เส้นนี้คือสายหยังวะ บ่าวสมหมายก็ยังบ่ฮู้ว่าสายหยังเนาะพี่น้องเนาะ
สายสีชมพูแม่นบ่
ฮะ?
สายสีชมพูแม่นบ่
สีชมพูบ่
เออ
นนทบุรีได้ไปทางนี้เนาะ
แม่น
อ๋อ คันเส้นนี้คือสีชมพูเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ถ้านนทบุรีคือสายสีชมพูเนาะพี่น้อง
แม่นบ่
คันว่าบ่าวสมหมายเว้าผิดเว้าถูกก็คอมเมนต์มาให้บ่าวสมหมายแหน่เด้อครับ เพราะว่าบ่าวสมหมายบ่ฮู้เนาะว่าเป็นสายสีหยัง คันอยู่แถวบ่อนบ่าวสมหมายอยู่นี่ก็คือบ่าวสมหมายฮู้เนาะ สายสีเหลืองบ่อนบ่าวสมหมายอยู่ ห้าแยกลาดพร้าวเนาะ จากอันปากน้ำมาห้าแยกลาดพร้าวเนาะ อยู่หั่นคือสายสีเหลืองเพิ่นมาฮอดห้าแยกลาดพร้าวเนาะพี่น้อง <coughs> จะเป็นหยัง เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ถนนบ้านเพิ่น โอ้ จักสิแม่นจักเลนเนาะ นี่ขนาดอยู่ตัวเมืองเด้นี่ อยู่ในเมืองเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเลนเนาะพี่น้อง ปาดโธ่ ถนนห้าเลนพี่น้อง ฝั่งนั้นก็ห้า ฝั่งนี้ก็ห้า เป็น 10 เลนเด้อพี่น้องเอ้ย ปานนั้นรถยังหลายเนาะ งึดอีหลีเนี่ยเด้อ ผมยังงึดอยู่ว่า ป๊า เฮ็ดถนนใหญ่ปานใด รถเพิ่นก็ยังแฮงออกมาหลายเนาะพี่น้อง ยอมรับอีหลี ปาดโธ่ อันนี้ก็สะพานลอยแบบว่าข้ามถนนเนาะพี่น้องเนาะ อย่างกองบัญชาการตำรวจภูธรภาค 1 แม่นบ่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย นี่ อลังการเนาะ อ่านเป็นเสย
ของแท้ ของแท้
นี่ผมอ่านบ่ออกคือตัวนี้นี่ เห็นบ่
ใช่
ตัว ม อยู่ข้างหน้านั่นเด้
ธรรมศาสตร์รังสิตตัวนั้น
ม ธรรมศาสตร์บ่
มหาลัยธรรมศาสตร์
มหาลัยธรรมศาสตร์ รังสิต อ๋อ อันนี้คืออยู่แถวเมืองเนาะ บ่าวสมหมายบ่ฮู้ อ่านบ่เป็นเด้อพี่น้องเอ้ย ไผอยากว่าแนวใดก็ว่าเนาะ คันตัวใดบ่เป็นก็สิถาม แบบว่า มันหย่อหลายโพดเนาะ เบิ่งถนนพี่น้องไกวกันอยู่ โอ้ย สะพานเนาะ บ่แม่นสะพานนะ ถนนเนาะ จักสิแม่นจักเส้นจักเลนเนาะพี่น้อง ป๊าบ เบิ่งเอาเด้อนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย อยากให้เห็นนำกันเนาะ คือป้ายนี่ไปทางใดก็แม่นเห็นเบิดเนาะ ป้ายนี่เนาะ สุวรรณภูมิหยังนี่
เออ สนามบิน
เออ คันผู้ใดย้านหลงก็คือเขาว่า คันย้านหลงก็คือแนมเบิ่งป้ายนี่แม่นแล้วบ่ เออ นี่เนาะ โอ้โห พี่น้องเอ้ย นี่ พุ้น ถนนหนทางบ้านเพิ่น ให้กว่าเหรียญบาทเนาะ โอ้โห ว้าว ก็สิขึ้นมาทางนี้เนาะพี่น้อง โค้งขึ้นมาทางนี้ ปาดโธ่ นี่คือไทยแลนด์พี่น้องเอ้ย เบิ่งติดตามรับชมไปนำกันยาวๆ เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็เปลี่ยนแบบว่ามาอยู่แถวในตัวเมืองแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ได้ค่อยออกต่างจังหวัดแหละซุมื้อนี้ นานๆ ก็สิออกไปทีหนึ่งเนาะ ถ้าออกไปต่างจังหวัด บ่าวสมหมายก็จะถ่ายคลิปหลายๆ มาไว้ให้พี่น้องเบิ่ง ให้พี่น้องชม ว่าในตัวเมืองกับในต่างจังหวัดนี่ ถนนบ่แตกต่างกันเลยเนาะ ประเทศไทยเนาะ แต่ว่าอยู่ประเทศผมนี่ ห้วย ในตัวเมืองนี่น้ำขังอยู่เด้ <laughs> ນ້ຳ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນທາງແດງດອກ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນທາງດິນແດງດອກ ແຕ່ວ່າທາງອັນນີ້ກໍຄືແບບວ່າທາງແບບນີ້ແຫຼະ ແຕ່ວ່າມັນລຽບເລີຍນະ ແລະມີບ້ານຄົນເຕັມຕາມຂ້າງຖະໜົນແບບນີ້ສອງຂ້າງ ແລ້ວວ່ານ້ຳທາງຂ້າງທາງຫຍັງນີ້ມີເບິດ ນ້ຳແບບນ້ຳຝົນຕົກ ນ້ຳເຂົາເທຖິ້ມເທຫຍັງແບບນີ້ແຫຼະ ນ້ຳເສຍຫັ້ນນະ.
ບໍ່ຂຸດຄອງລອກໄວ້?
ຄອງມັນກໍເຂົາບໍ່ຄ່ອຍເຮັດນະ ຄອງມັນ ເຮັດຖະໜົນເນີນທາງກາງນິດໜຶ່ງ ມັນຢາກໄຫຼໄປທາງໃດກໍຊ່າງເນາະ.
ໂອ້ ຍາມນ້ຳຝົນຕົກແຮງໆ ກໍຖ້ວມຖະໜົນຄືນມາບັດນີ້.
ຖ້າມັນໄຫຼໄປໄດ້ມັນກໍຢາກໄຫຼ ໄຫຼບໍ່ໄດ້ກໍປ່ອຍມັນຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ຖ້າມັນແຫ້ງເນາະ.
ຖ້າມັນແຫ້ງ ຄືປະເທດໄທນີ້ ຖ້າຝົນຕົກແຮງໆນີ້ ນ້ຳມັນກໍໄຫຼເດ້ ຄືແນວນີ້ເນາະ ນີ້ ເຂົາເຮັດຮູລະບາຍມັນລົງແມ່ນບໍ່ເດ້?
ປັດຈຸບັນບໍ່ມີ ໄປນຳທຳມະຊາດເລີຍ.
ໄປທຳມະຊາດເລີຍ ແລ້ວແຕ່ເຈົ້າຈະໄປ. ນີ້ເຮົາກໍຊິມາຂຶ້ນທາງດ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງທາງດ່ວນເພິ່ນໂຄດໃຫຍ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ ເວົ້າງ່າຍໆເລີຍ ຈັກຊິແມ່ນຈັກຊ່ອງເນາະ ໂອ້ໂຫ ປາດໂທ້ ເບິ່ງເອົາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ໄດ້ເວົ້າຂີ້ຕົວະເດ້ນີ້ ອີ່ຫຼີເລີຍນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂອ້ ຍາວ ປາດ ຈົນ 14 15 16 25 ຊ່ອງ ພິລຶກ <laughs> ເນາະ ໂອ້ຍ
ເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ.
ຮະ?
ໂອ້ ລືມເຂົ້າຫ້ອງນ້ຳ.
ເບິ່ງຖະໜົນ ປາດໂທ້ ພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ອີ່ຫຼີ ສວຍງາມ ອະລັງການ.
ໂອ້ ຕົ້ນດອກຫຍັງວະນີ້?
ຮະ?
ຕົ້ນດອກຫຍັງວະນີ້?
ເນາະ ຕົ້ນດອກໄມ້ ດອກຕີນເປັດເດ້ ຂຽວໆ ດອກນີ້ ເບິ່ງ ບໍ່ໃຫ້ວ່າຍາມກາງຄ່ຳກາງຄືນເນາະ ສະຫວ່າງສ່ຳກາງເວັນເດີພີ່ນ້ອງເດີ ນີ້ເດີ ນີ້ ຫຼອດໄຟເພິ່ນຕັ້ງຈົນແບບວ່າສຸດແສງຕາເລີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຖະໜົນນີ້ແໝ ອະລັງການອີ່ຫຼີນີ້. ນີ້ແຫຼະຄືຖະໜົນປະເທດໄທເນາະ ແຕກຕ່າງກັນມາກກັບຖະໜົນເພື່ອນບ້ານ. ອັນນີ້ກ້າເວົ້າເຕັມປາກເລີຍ. ຕຶກໃຫຍ່ຕຶກສູງນີ້ ໂອ້ຍ ອອກມາຂ້າງນອກນີ້ ບ່າວສົມໝາຍນີ້ມີຄວາມສຸກເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີຄວາມສຸກຫຼາຍ. ຖ້າຢູ່ໂຮງງານກະງຽບໆເຫງົາໆ ອອກມານີ້ຄືໄດ້ເປີດຫູເປີດຕາ ໄດ້ເຫັນຫຼາຍໆສິ່ງຫຼາຍຢ່າງເນາະ ລອບໄປເບິດ. ອັນນີ້ຄືເຮົາເຫັນແນວໃດເຮົາກໍເວົ້າໄດ້ແມ່ນບໍ່? ຂອງເຮົາໄດ້ອອກມາພິສູດດ້ວຍຕົວເຮົາເອງເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ຈະເປັນສະຖານີລົດໄຟຄືກັນເດ້ ນີ້ກໍໄດ້ນີ້ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ສະຖານີລົດໄຟຫຍັງເນາະ. ອັນນີ້ແບບວ່າລົດໄຟອັນນີ້
ບາງຊື່
ເຂົ້າບາງຊື່ບໍ່?
ແບບມັນມີໄຟທາງຂ້າງບົນເນາະນີ້ເນາະ ແບບ
ນີ້ ທາງນີ້ ນີ້ເຂົ້າບາງຊື່
ອໍ ເຂົ້າບາງຊື່ຕົວນີ້ເນາະນີ້. ໂອ້ຍ ບ່າວສົມໝາຍກໍງົງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາໄປມາງົງ ງົງນຳຖະໜົນນີ້.
ຈອດລຽງກັນຢູ່
ໂອ້ ໂອ້ໂຫ ເບິ່ງຖະໜົນເພິ່ນໄກວກັນຢູ່ຈັ່ງຊັ້ນພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ໂຫ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາເບິ່ງນຳກັນ. ໂອ້ ແນ່ນອນອີ່ຫຼີວ່າຖະໜົນນີ້ສຸດຍອດ ງາມ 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 ງາມ. ອັນນີ້ກໍຄືຊິແມ່ນແບບວ່າຂົນສົ່ງໝໍຊິດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ນີ້ເນາະ. ນີ້ຂົນສົ່ງທາງບົກເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ເດີ ນີ້ ຕົງນີ້ເນາະ ນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຈະເປັນແບບວ່າສະຖານີບາງຊື່ໃຫຍ່ເນາະ ທີ່ວ່າເພິ່ນຍ້າຍມາຈາກຫຍັງ ເພິ່ນລົງມາຢູ່ນີ້ເນາະ ແມ່ນບໍ່?
ອັນນີ້ສ້າງໃໝ່ຕອນນີ້
ສ້າງໃໝ່ບໍ່ນີ້?
ໂຄງການກໍຊິຍ້າຍມາຢູ່ນີ້ມັນໝົດ.
ອໍ
ສຶກສາຢູ່ຕອນນີ້
ຊິຍ້າຍມາຢູ່ນີ້ເບິດເລີຍເນາະ. ໂອ້ໂຫ ໂຄງສ້າງຍິ່ງໃຫຍ່ອະລັງການອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ ໂອ້ ສຸດຍອດ. ນີ້ຄືສະຖານີກາງບາງຊື່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ອະລັງການ ມາສຸດຢູ່ໃນນີ້ເບິດແລ້ວເນາະ.
ຄັບ.
ມື້ນັ້ນຜົມລົງໄປຖ່າຍຢູ່ນັ້ນ. ເນາະພີ່ນ້ອງ ຄລິບນີ້ກໍບ່າວສົມໝາຍຂໍຈົບຄລິບໄວ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ກໍຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ບ່າວສົມໝາຍແດ່ເດີຄັບ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈເນາະ ເຮັດຄລິບຕໍ່ໆໄປເນາະ. ເພາະວ່າພີ່ນ້ອງທັງຝັ່ງໄທຝັ່ງລາວ ກໍຂໍຂອບມຸກຂອບຄຸນຫຼາຍໆທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີຄັບຜົມ.